เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่ที่ Magiccian's Secrets เลยนะครับมาเกมนี้เลย ต่อเนื่องกันเลยละกันนะครับผมลืมอัดคลิปอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าลั่นโพดนะครับผมโอ้โห เอาว่ะเฮ้ยมาตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ ห้าร้อยเค นะครับคุณผู้ชมผมก็จะมาต่อเนื่องกันเลยละกันนะครับผม มาผมจะจัดรอบละ หนึ่งร้อยเค แล้วกันนะครับก็อยู่ที่นิวหกสิบห้านะครับผมไป รอบนี้ผมจะจัดไม้ละ หนึ่งแสน เลยแล้วกันนะครับก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมจัดไป ลุย มาเลย คือผมเพิ่งแตกเกมนี้ไปนะครับก่อนหน้านี้เลย ก็ประมาณ สามสิบ นาทีที่ผ่านมานี่เองครับ ถือว่าไม่นานนะไม่นานมากนะครับผมมาผมจะหมุนแบบน้อยๆเลยนะครับเอาแบบว่า ตรงนี้เลยนะครับผม จะได้เป็นสัญลักษณ์อะไรนะแปดครั้งนะ นี่แหละที่ผมได้ ลั่นๆเลยอ่ะ แล้วก็ล็อกไปดิครับ ล็อก Y นะ Y หาย เฮ้ยมันต้องลงทีละสองดิมันถึงจะคุ้มอ่ะ ลงทีละสองเลย เอออันนี้ได้อยู่ครับ ล็อกไปก่อนเลยเหลือสามครั้งเองอ่ะ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับเนี่ย ล็อกไปอีกครับผมล็อกไปล็อกไปเลย ล็อกยาวๆ เอาไม่มีลั่นเพิ่มเหรอเนี่ย โอ้โหเสียดาย รอบนี้ไม่มาเลยอ่ะ อายกล้องหรือเปล่าหรือว่าเขินหรือว่ายังไง ไปลุยกันต่อครับผม เหมือนเดิม วายล็อก ไม่เปลี่ยนใจยังไม่เปลี่ยนใจ ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อนนะ ยังไม่ไปไหน ขอแบบติดติดกันเลย มันมาทีละตัวว่ะมันไม่มาทีละสองอีกแล้วอ่ะ ถ้ามันลงทีละสองนะคุ้มนะบอกเลยคุ้มมาก แต่มันลงทีละตัวก็ไม่คุ้มอ่ะ เรียบร้อยอีกแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชม วะนี้ อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้ล่ะ เกลือเกิน ถามจริง ตอนที่ไม่อัดคลิปนี่คือแบบว่ามาโคตรดีเลยนะครับเกมเนี่ย มาแบบว่า ลงทีละสองอ่ะคิดเอาแล้วกันนะวาย หรือว่ามันไม่แจกแล้ววะ มาขอเพิ่มมาที่ เฮ้ยมันจะหนักไปหรือเปล่าวะ มาขอสัก ไม้หนึ่งแล้วกันนะรอบนี้ ขอเลยแต่เราจะไปเล่นแบบ Expanding Y เผื่อว่าจะได้คืนนะครับ รอบนี้สี่ตัว ได้มาก่อนเลยครับผม ห้าหมื่นสี่พัน หมุนสิบครั้ง อันนี้เลย ขอลงทีละสองเลยนะ Y ต้องมาสอง มาหรือเปล่า Y จะมาแถวที่สามกับแถวที่สี่เท่านั้นนะครับ สองแถวนี้นะ แถวอื่นไม่มาครับมาอยู่แต่มันไม่ล็อกให้ ทำไมมันเกลือจังอะ เกลือจริง เกลือเกินเอาอีกแล้ว ไม้หนักซะด้วยรอบนี้อ่า Y มาแล้วครับ จัดมารอบที่สอง รอบที่สองยังได้อยู่นะครับหนึ่งกับสองยังมีตัวที่มันเหมือนกันก็ได้ไปต่อ แล้วก็เพิ่มตัวคูณมา ขอดีๆนะ เอยังมีตัวนี้อยู่ครับ ใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป เออยังโชคดีครับ มีสี่เหลี่ยม แล้วก็ ตีนหมา ยาวๆ สวยยังมีตัวนี้อยู่เอาละครับ สองร้อยเจ็ดสิบ เค นะรอบนี้ อุ้ยไม่เงยไปแล้วแต่ก็มาอีก ไม่รู้ว่าจะแช่ได้นานหรือเปล่านะรอบนี้เต็มที่ก็สี่ห้านะ สี่ห้าครั้งอ่ะสี่ห้าครั้งมันก็ไปแล้วอ่ะ โดนอีกแล้วนะครับเรียบร้อยดีครับคุณผู้ชม มาผมขอราคานี้แต่เอาแบบล็อกวายดีกว่า สลับกันบ้าง scatter สามตัว เมื่อกี้มาสี่ หมุนแปดครั้งครับ หมุนไม่เยอะนะอันนี้แต่ถ้ามามาลั่นจริงเพราะว่าหมุนน้อยอ่ะมันมี วายที่มันแบบล็อกนะครับ คือถ้าลงอ่ะล็อกได้ทั้งเกม ลงครั้งหนึ่งก็ยันจบอ่ะ ตั้งแต่เริ่มจนจบ จนจบเออ ถึงกับลิ้นพันกันเลย รู้เรื่องนะ นี่ไงวายโอเค เริ่มดีแล้วครับ สวย อันนี้สวย เซนหรือเปล่า ไม่ถึงกับเซนแต่ก็เมกาไปนะครับผม ขอวายมาเพิ่มอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วว่ะ แต่ไม่ต่ำกว่า สามร้อยเค อะจังหวะเนี้ย รอบสุดท้าย นี่ไง มีมาเพิ่มอยู่ โอ้โห อันนี้สวยจริง สวยจริงครับ สวยจริง สวยจัด เออ กลับมาได้อยู่นะครับเนี่ย นี่แหละบวกอีกสาม สวย เอาแล้วไงครับคุณผู้ชม โอ้มีแก้วอยู่ตรงนี้ด้วย เออ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ไปดิ เออ มาดิครับ จังหวะนี้ มาแล้วไง เฮ้ย แคปก่อน แคป นี่ไง เฮ้ย ไม่ทันว่ะ เอาแล้วไงครับคุณผู้ชม มาแล้วเว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วว่ะ โอ้โห มาจัดเลยอะวาย นี่ไง ผมบอกแล้วไง บอกแล้วไง ว่ามันลั่นจริง เออ สวยจริง สวยจริง สวยจัด เรียบร้อยดีครับคุณผู้ชม โอ้โห เกินไปหรือเปล่าครับรอบนี้ เกินไปไหม เอาว่ะ เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า ไม่เกินไปหรอก โอ้โห เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม นี่ไง เกือบสิบอะ บอกเลย เกือบสิบ เกือบสิบอะ โห ผมไม่ลั่นแบบนี้มาโคตรนานเลยนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม วาย สิบสาม ตัว เป็นไง รู้เรื่องครับ นี่แหละ คือตอนแรกอะผมไม่ได้อัดคลิปนะ ที่ผมยังอยู่เกมเนี้ย คือผม ผมเล่นแล้วอะ คือมันแบบว่ามาดีผิดปกตินะ คือผมก็เลยแบบเสียดายอะ ไม่ได้อัดคลิปไง ตอนแรกคือปั้นมา คือ ก็คือกำไรมาแล้ว ห้าแสนนะ แต่ไม่เลิกไง แล้วมาได้เพิ่มอีกนะครับเนี่ย แต่มันก็ตึงๆอยู่นะ ช่วงที่ผมมาเล่นรอบที่สองตอนเนี้ยที่อัดคลิปเนี่ย ตึงๆอยู่แล้วมันหนักดอกนี้เลย โห มาแล้วเว้ย เอาแล้วไงครับคุณผู้ชม เพิ่งลงคลิปแจกไปเมื่อวานนะครับผม อืม รอบนี้บอกเลยว่ากลับมาได้อย่างสุดจัดเลยนะครับ แต่ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม รอบนี้บอกเลยว่า <laughs> ผมเพิ่งจะมาแตกหนักก็เกมนี้เลยนะ คือไม่แตกหนักแบบนี้มาค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะ ไม่ขอไลค์มากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซ้อนแจกซ้อนให้รางวัลที่ผมจะประกาศวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับ จัดให้แบบหนักๆเลยแล้วกันนะ ขอคนละหนึ่งไลค์แค่นั้นเอง ไม่ต้องชงไม่ต้องแชร์อะไรทั้งนั้นนะ ขอหนึ่ง หนึ่งไลค์แค่นั้น แค่นั้นแหละ ไม่ขออะไรเยอะครับ ไม่ไลค์ก็แล้วแต่ครับ ตามนั้นเลย แล้วแต่จิตศรัทธาครับผม เอาละเว้ย เลิกเลยแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้นะครับผม <laughs>